เรามาดูกรณี เอ็น เอ็ม จี นะคะหรือว่าบริษัท Nation Multimedia Group วันนี้มีความคืบหน้าจากก.ล.ต.ในการ
ครับ
กล่าวโทษผู้ที่มีพฤติกรรมฮุบหุ้น เอ็น เอ็ม จี คุณบุญชัย
ครับวันนี้สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือว่าก.ล.ต.กล่าวโทษบุคคลและนิติบุคคลรวมสามรายครับ หนึ่ง บริษัท News Network Corporation ชื่อเดิมคือ Solution Corner สอง บริษัท Polaris Capital ชื่อเดิมคือวัฒนะ Capital สาม นายศิวสิทธิ์สายน้ำผึ้ง สามรายนี้กรณีมีพฤติกรรมชักชวนกันเพื่อให้ได้มาซึ่งหลักทรัพย์ของบริษัท Nation Multimedia Group หรือ เอ็น เอ็ม จี เพื่อครอบงำกิจการโดยไม่ปฏิบัติตามกฎหมายหลักทรัพย์ วันนี้ก.ล.ต.ก็ไปแจ้งต่อกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจหรือว่าปอสครับ
มีอยู่สองเรื่องหลักๆนะคะที่สามรายนี้มาครอบครองหุ้น เอ็ม เอ็ม จี แต่ไม่ทำตามกฎระเบียบของก.ล.ต.อย่างแรกก็คือเวลาครอบครองหุ้นมากขึ้นเรื่อยๆที่มีสัดส่วนข้ามจุดทุกๆ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าถือหุ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปแบบนี้นี่ต้องรายงานสัดส่วนการถือครองต่อ
ครับ
ก.ล.ต.ค่ะแต่ปรากฏว่าไม่ได้มีการแจ้งแต่อย่างใดนะคะอีกหนึ่งข้อก็คือถ้าเกิดถือเยอะจนเกินกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เขาเรียกว่าจุดที่มีนัยสำคัญเพราะว่ามีอิทธิพลในการกำหนดนโยบายหรือว่าการตัดสินใจต่างๆจะต้องตั้งโต๊ะซื้อเลยหรือที่เรียกว่าทำคำเสนอซื้อกิจการ tender offer เนี่ยนะคะจะได้เป็นการเปิดเผยต่อสาธารณชนว่าใครเป็นคนซื้อซื้อไปทำอะไรผู้ถือหุ้นท่านอื่นจะได้มีการตัดสินใจว่าอยากที่จะขายให้คนกลุ่มนี้หรือว่าอยากจะถือต่อไปค่ะนี่ก็เป็นสองเรื่องหลักๆนะคะที่ไม่ทำตามกฎระเบียบดังนั้นจึงเป็นการฝ่าฝืนมาตรา
ครับ ครับ
สองสี่หก และ สองสี่เจ็ด แห่งพรบหลักทรัพย์ค่ะก็จะต้องมีการดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะคะ